ชาวละน้อยอยู่บ้านนั้น อย่างบ้านนาดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เขาว่าเฮ็ดได้แต่8เทื่อแล้วว่า12
นาดี เราอยากได้12อยากได้ตู้จาน
เราจะได้12เทื่อ12เรา
8เทื่อนี่บ่พอใจแล้วอ่ะ
แล้วมันประสบการณ์ก็เอามาแม่เอาอันชาวละน้อยมาใช้เฮาเฮาเชียร์ให้เบิ่งเฮาเชียร์เอา15ให้เราโอ้
บ่ ตัว
ได้บ่เนาะ
เอาเลยผู้นี้ก็ดีไปในแม่ไปจ้างชาวละน้อยมา ไป นับใช้กันรถเงินนี่ค่อยให้เจ้าชาวลาดไป
ปอ
มันค่อยบ่ได้ไป
ตัว
นับใช้รถเอามามื้อนี่
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
20ล้าน
ไปเอาไปเอามื้อนี่รถ
ยอมแล้ว ยอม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 
เอารถเจ้านี่ออกไปเอาชาวละน้อยไป
พลันกันลูกเนาะ
เจ้าสิให้ เราเจ้าสิให้เรามานอนน้ำข่อยละล่ากับเจ้าเอาได้ก็เอามา
จะเอาเงิน20ล้านไป
เจ้าเอาเงินข่อยชาวล้านไปสิปันกันกับชาวละน้อยก็
อ๋อ
ยอมยอมไปใหญ่เลย
แล้วแต่เจ้า แม่นบ่
ว่าบ่เป็นแต่ขอโทษ
เอา บ่จะได้บ่เงิน เจ้ามีอยู่บ่เงินข่อยรับให้เจ้าเบิ่งรถชาวล้าน ไผสิมาเป็นกรรมการจำอยู่นี่
มีเงินอยู่20,000
ข่อยสิขอนำเจ้าแต่2 ล้านคันข่อยเฮ็ดได้นั่น ไปแม่
สองกับ
ฮะ
20เดี๋ยวนี้
10 ล้านต่อล้านหนึ่งนะข่อยพลันกันกับเจ้านะเอามาแม่เอาชาวละน้อยมาแม่
ขอบใจหลายๆเด้อที่ เกิดมา
เอามามื้อนี้อันชาวละน้อยว่า12นั่น
วันนา
ข่อยสิเอากว่า12เรานั่นนะ
ฮอด15
ที่ห้ำเพิ่นอยู่หั่น
ฮอด15เนาะ
สิเอา 15 จักว่าฮ
ดีบ่ดีลุกบ่ได้ช้ำมื้อน
อดเช้าไผไปจัก
ตัวฮอด20บาทนี้
เอาแล้ว
เกขึ้นไปอีกบาทนี้เจ้า
ของเฮ็ด เกขึ้นเนาะ ของนี้อยากได้เงินหมู่
เออ
สิเว้าไปจัง
เอาจนลาบนะเว้าแล้วก็ได้ เอามาแล้วไปจนลาบรถผู้สาวนะ
โอ้ยรับบ่รับมันบ่แม่นมันปบเมื่อด้วยเฮาฆ่าเฮาตีเฮาด่าเฮาป้อยมันดอก คันว่าเฮามานี่แม่นบ่สมมุติว่าลูกโตจะไปหรือว่าหลานโตเนาะ มาแล้วเมื่อเสนอโต เดี๋ยวนี้ข่อยอยู่นำบ่ได้แล้วเราตีเราเตะข่อยด่าข่อย
อืม
ใครเลยบ่อัน เมื่อมันบ่มีความเว้าหยังลักเมื่อ
เออ
หั่นมันเมื่อนอนเหตุใดจะอยากถามเบิ่ง
แม่น
หากเต็มบ่นำแต่ก็บ่นำไรนะคันเว้าหลายไปหลายนานาเชียวมันก็ชาบ้านอายเมืองเนาะ
เอ
เท่าจำเฮาแหละโอ้ยบ่ว่าตู้ก้อนนี่เว้าขออนุญาตนำชี้ก็เรียกก็ดอชี้หีเมียจน
อเจ้าเจ้าเจ้า
เออ
อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้กินบ่เป็นนำเมียน่ะเมียนั่นชี้จนเขาพบหนีเห็นบ่ไอ้นายนั่นเว้าโย่มันบ่แม่นชี้ธรรมดาได้แล้วหูหีฮ้อนได้มันก็อยากตายไปได้แล้วอ่ะ
ปอดตัว
เราเว้านะผู้มันเว้า มันเว้าสำบายนะเสี่ยวบ่แม่นว่านั่นดอก
ว่าหรอกเนาะเว้าพิลึกแท้เห็นว่าก็ได้
เว้า ง่ายๆเลย และเพิ่นพวน อันนั้นเมื่อแหละยุ่งๆเห็นบ่ผู้มันบ่อายนั่น อีได้ทองบ้านปุ่งปอง
ยอด ตู้สุดยอด
แม่เอ๋ยว่าฉันเต็งชู้บ่ได้แหละ
อืม
มันเป็นไดลูก ชังคมแก่ ชังคมแห้งก็เรียกก็ได้ เต็งคอน้ำเราคือหนึ่งสองเถื่อจะให้ตัวเว้านำแม่ละมาเว้าเนาะ เดี๋ยวนี้น่ะลูกเอ๋ยว่า ຂ້ອຍຊິເວົ້ານຳເຈົ້ານັ້ນ ຄືນຊ່ອງໄດ້ບໍ່
อืม
โอ้
ໂອ້ຍ ຂໍສາມຊະ
อืม
เออ
ອັນແປວ່າຫົວແລງນີ້ສອງ ເຮົາວ່າ
ตอนเช้า
ເຊົ້າ ມາໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ ມັນເປັນສາມ ເອົາຊ່ຳນັ້ນ ແມ່ຫຼັບເລີຍເດ້ບັດນີ້ນະ ໄປເວົ້ານຳລູກ ເອົາຊະໂຕນະ ເພາະວ່າ
ฮะ
ລູກເວົ້ານຳແມ່ນະ ເຕັງນະຫຼັບບໍ່ໄດ້ ສາມສີ່ເທື່ອນະ ຊັ້ນແຫຼະ ເອົ້າ ຄັນເວົ້ານັ້ນລະ ເອົາເບິດທັງສອງ ເອົາແມ່ແດ່ ເອົາລູກແດ່ ເຕັງວ່າ
อ
เอือ
ມື້ ແລງເຕັງຊິ ນອນເຮັດແມ່ ມື້ເຊົ້າເຕັງຊິເຮັດລູກເທື່ອໜຶ່ງວ່າ
มสิเอาเบิดสอง
โอ้
เออ
ນີ້ນະ ເຕັງວ່າຊີ້ສ່ຽວ
อีลึกอีหลีเนาะ
ເອົາອີແມ່ຫັ້ນ ເພາະວ່າລູກນັ້ນກໍດີ ລາວ ຫຼັບແລ້ວ
อา
สบายดีไปยังเนาะ
ເອົາ ແລ້ວ ເຕັງວ່າ ບາດນີ້ກູ ລະຊິໄດ້ທັງ ແມ່ທັງລູກໄດ້ນີ້ ວ່າ
สาวเพชรบ้านนาไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
ອີແມ່ລາວກໍບໍ່ມີຜົວ ຂ້ອຍວ່າໄດ້ແມ່ ອັນລູກນີ້ກໍດີ ເອີ ລົດຄ່າເສຍເວີຍ ເຮັດແນວໃດຊັ້ນ ກໍແມ່ນກໍເຂົ້າມາເຕັງກໍຊິເອົາໄດ້ ແມ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຂີ້ຮ້າຍປານໃດ
อืม
โย่
ແຕ່ຊຸມນີ້ກໍ ເຫັນແມ່ມັນ
เออ
โอ้สิเอาทั้ง
ເນາະ
บ่เห็นเฮาบ่ได้มา
แม่ทั้งลูก
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ ເອົາໄດ້ໄດ
พ่อใหญ่เฮาบ่ได้มาช่วงนั้นเฮาบ่เห็น
เออ
ເຕັງກໍ ຊິໃຫ້ ສົມມຸດວ່າແມ່ກໍຊິນອນເທິງນີ້ກໍນອນ
นอน
ຫຼືວ່າລູກຊິນອນນີ້ກໍຕາມ ຜູ້ໜຶ່ງນອນຄົນລະບ່ອນນະ
นอนเทิงล่าง
ເຮືອນເຮົາສອງບ່ອນ
เออบ่แม่นสินอนใกล้กัน
ເຮົາເຮັດ ຜູ້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າແລງສອງເທື່ອເນາະ ເຮັດແມ່ນີ້ ມັນຕອນເຮົາເຮັດຢາແລ້ວ ເຮົາກໍຊິລົງໄປນອນນຳລູກເນາະ
เออ
อ๋อ
เออ
ລາງເທື່ອກໍເຮົາອົດບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍເຮັດສອງຄືກັນ ຜູ້ລະສອງນະ
เออ
ຢ່າຫາກອົດບໍ່ ໄດ້ດອກສ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ໂລດເຕັງ ເຕັງເວົ້າ ແຈ້ງໂລດໄດ້ ເລື່ອງ
เออ
เสียวปานใดเอออ๋อ
ອົດໂຕ ນີ້ນະ ມັນ ບໍ່ໄດ້ເດັດຂາດໂລດ
อ๋อโต
ບໍ່ແມ່ນເວົ້າຫຼິ້ນໄດ້ ເວົ້າອີ່ຫຼີໂລດໄດ້ນີ້
แม่นๆๆ
ຄັນ ວ່າເວົ້າຈ້າ ถูกเนาะ ຂໍໂທດ ຂໍອະໄພ ນຳມັນ ຜູ້ທີ່ວ່າເບິ່ງຄລິບເບິ່ງລາຍເຮົານີ້
ยอดอันนี้กำลังเนี่ยเอามาแต่ใช้กำลัง
เจ้าๆ
ຄັນຮອດ4ຫຼື5ນະ ມີແຮງຈັກໜ່ອຍ
ป๊อด
ຄັນເອົາເຖິງ ໝາກສະໝໍມັນກໍ7-8ພຸ້ນແຫຼ້ວ
ปอ
ມີແຮງອີ່ຫຼີອັນນັ້ນນະ ยูบโลดในใจนี่อันนั้น ปานนั้นมันก็ยังขึ้นอยู่ได้บ่หัวใจนี่มันขึ้นอยู่ได้ ມັນບໍ່ແມ່ນ ທຳມະດາ ເຕັງເວົ້າຊື່ໆນະເສຍ ບໍ່ແມ່ນເວົ້າອັນນັ້ນໄດຕາມມັນ ທີ່ມັນ
เจ้า เจ้า สิแม่นแล้ว
แม่นบ่ตุ
ອັນເມຍເຕັງ ອັ
ตุมีก็แม่นอีหลอบ่ได้ยินว่า 11เทื่อเจ้าก็ได้
ນ ເມຍເຕັງ ຜູ້ອັນ
ของเพิ่นมีหักไม้เพิ่น
ບ້ານພູ ງປໍ ນີ້ນັ້ນ
โอ
บ่มีนี่มันก็บ่สิบ่
ມັນ້ ວ່າ ຈັກເຮົາກິນ ຫຍັງວ່າກິນ ນ້ຳວ່າຊັ້ນ
ได้ยิน
ได้ปานเพิ่นดอก
เราเนี่ยน้ำ นี่เลยใช้จอกเลยเรากินว่าซั่นเอาก็น้ำหักไม้เฮาอันแหละหักไม้
บ่ได้ตามเพื่อน
ก็นั่นแหละจังว่า
เฮากินหักไม้บ่แม่นเฮา
อ้อ
ด้วยอันนั้นเพื่อแห้งเฮาเองได้โตนั้นได้พาช่วยตูนี่บ่แม่นว่าด้วย
เออ
หักไม้
อันนี้เฮาอันนี้ได้หักไม้เลย
อืม
คันกินแล้วนั้น โยกคันว่าหึงก็สิวัง10นาที
อืม
หันใจผืดอยู่ได้
ได้ผลโลดเนาะ
ป๋อ
หันใจผืด บ่ได้แล้วบัดเว้าความคิดละไงเนาะไปปืดกัน อันแขกมันยิ่งสุดพับพอพนี่นั่นหัวใจตึ้งรู้ได้
ป๋อโต
พี่ลึกอลีรอในเสียวก็มันสิอยู่บ่ได้
หัวใจเต้นขึ้นโลดเนาะ
เห็นแต่แข้งเห็นแต่ขาซื่อๆก็ยัง
โยกโอย ไปเฮ็ดเทื่อนึงนี่เนาะว่าขออนุญาตนะไปเฮ็ดเทื่อนึงแม่นบ่
ใจสิขาดแล้ว
โดย
บ่วะ
มันน้ำออกแล้วแม่นบ่น้ำนั่นเฮาออกแล้วนั่น
บ่วะจักนิเทื่อหนึ่ง
ว่าโอ้ยช่วง
มัน บ่ายออกแต่เอิกเขาดอกมันมานอนอยู่นี่บ่ฮอด5นาทีจังหัวใจตึ้งตึ้งขึ้น
บ่ส่วง
โอ
อีกเลย
บ่
้
บ่ายขึ้นซะอีกฮอดชามที่เทื่อแล้วมีแห้งเลยจักหน่อยแล้วบัดนี้มันแห้ง
ป๊อ ดโต
แห้งแล้วก็นอน
เขาเอาเขาคันเลยเนาะ
โอ้เว้าขออนุญาตนำดึงออกจากของเขานั้นยังก็ดีคือกันกับ มันบ่ได้ เอ้า ตัวมันเห็นว่าไผก็เว้าคนบัดสิมาบ่ ตายแล้วอันนี้น่ะ
ฮะ
อ้าว
เจ้าเจ้า
ตายแล้วยังเอาเมียเฮาก็เว้าคือกันอีนายโฮมนี่ก็เว้า
ตายแล้วยังไง
ตายแล้วยังก็ดีอยู่
คลองนะฮะ
เอาแล้
โอ
ว
อีนายโฮมนี่ได้เว้า
้
เป็นจั่งใดคือว่าตายแล้วยังเกเรอยู่
ขึ้นจะได้คนเจ้าของตาย
เอามันบ่ลงเด้มันแข็งอยู่หั่น
แบบมันบ่ลงเนาะ
อีนายโฮมนี่เว้านี่
แฮงหนักจ้ะตอนนี้
แบบว่ามันแข็งแข็ง
เจ้าของมันตายแล้ว
แบบมันแข็งแข็งบ่ลง
คนน่ะตายแล้วคนน่ะ ใจขาด
อืม
บ่ลงไปเลยเลย
เลยครับ ไปปืดเบิ่งของมันยังก็ดีอยู่
ว่าขึ้นบ่ลงเลยเนาะ
มันบ่ได้มันบ่ลงจะดี
โอ้ยแบบนี้ก็ถึกใจเขาแล้วเนาะ
นั่นดอก ในโฮมน่ะไปเอาหมอชอนน้องลม
อ้าว
อืม
ผัวมันน่ะบักชอนน้อยกว่าเฮานี่อีกชำน้องชำหยังเฮานี่แหละ
เออ
บ่มีไห้บ่มีนาหยังดอก
อื
หาปลาอยู่ในน้ำของนั่นกิน
ม อืมๆๆ
อยากไปได้แม่ห่มอยากเอาแม่ห่มอยู่บรรณวังเราบ่เอาไปเฮ็ดนานเราเป็นปีผู้ใดเราเฮาบ่เอา
แม่ห่ม
เออ
แม่ห่ม
โอ้
ของบรรณวังบัดน้องเมียเก่าเฮานี่ไปเอาเบ้าถั่วเอาชาวเมืองหั่น
เออ
น้องจันบุญนาหั่น เอาอยู่ในหั่นเฮาจักบ่แล้วบรรณ
อืม
สบายดี 25คนสบายดี
วัง และแม่ห่มนี่บัดรู้จักกันกับเฮา
อืม
โอ้ยตู้เอ้ยว่าฉันเมียเจ้าน่ะมาเอาอันผู้บ่าวข่อย
อืม
อืม
เอาโลดเราอ่ะทีนี้พี่ชัง
เออ
มาจากได้ข่อยนี่มาเฮ็ดนาน้ำข่อยเป็นปีแล้วอ่ะ
อืม
ข่อยบ่ได้ให้ใกล้ข่อยได้แล้วอ่ะ
เออ
อืม
มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำข่อยนี่
บ่ว่าดอกบ่ไก่เนาะ
เอ้า จักแล้วตัวเองว่าคนผู้ชายกับมันยังอยู่นำกันโอ้ยเราอ่ะ ลูกข่อยก็เต็มเพื่อนเยอะๆปานนี้เราอ่ะข่อยบ่มักเราอ่ะคันมักข่อยเอาแล้วเราอ่ะ
อืม
เอ
นั่นดิ
อืม
อ
อันแม่ห่มน่ะ
แม่ความ
บรรณวางมันว่า เดี๋ยวนี้อัน ตัวใด ตัวเอามาแต่เหนือผู้ใดมาแต่เวียงแต่เพียงผู้ใด
อ่าสบายดีสบายดี
โอ
โอ
อืม้
ย้บัดเฮาเว้าแหละโอ้เราว่าคนอยู่
อีก 4 นาทีก็ได้จบคลิปเด้
ตัวอีกเนาะ
พุ่นมัน
อฝาก
ตัว
ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
อืม
หมอผัวนั่นแหละตัวว่าคน
นั่นแหละจังหวะ
จะมาชมแล้วก็อย่าลืมฝากส่องแล้วก็ติดตามของว่าคำวันเด้
มาแต่เชียงขวางหลวงพระบางพุ่น แต่เพียงคนนั้น
งัวเขากิน
อ
เมืองมุนเนี่ย
ปลูก
ใจ
งัวน้อยนะ
เด หรือว่า
นิสัย
บวบเขาก็ยังเลย
มันหล่อหัวซื่อๆเหรอวะมันหล่อซื่อๆเออมันหล่อหัวซื่อๆมันมีหัวอีกสองชั้น
ไม่ได้รอนะทางในพุ่น มาอยู่ทางพุ่น
มันจังว่าอันตัวนะคน
เข้าได้บ่
หมอนำมาตัวผู้เช้าเนาะ
อืม
อ้าว
ว่าเอามาแต่เหนือ
เออ
อันหมออันสอนนั่น
เสี่ยว
ตัวแม่ห่มนั่น
อย่างเดียวเสี่ยว
ว่าเอามาแต่เหนือ วัดกัน
เสี่ยวบ่จักความเว้าเด้เนาะแต่พัง
เสี่ยวไปจับคอมวอ
เจ้าน่ะเอาอยู่ใช้ว่าฉันเอาอยู่ใต้ผู้ใดตัวเองเมือง
ฟังอย่างเดียว อย่างเดียวเสี่ยว
เอออย่างเดียว
มน อันว่าเมียเจ้าอัน
น่าจะ โอ้
หมอนี่เอาว่าฉันนะ
เออ
เอาเขาแล้วว่ะค่อยปาแหละนั่นแหละจะ
บากันเลยอย่าห่างกันเลยเนาะ
อย่าห้างกันแหละ
วิทย์กันเลยเด้
อ่า
เอานะเฮ้ยเอาเทวดาเขาเด้อ
คือกันกับเฮาเอาง่ายๆใช่เนาะเฮาก็จะเอาไผก็เอาคือการว่า
เอา
สบายดีครับนายทั้งสองโอ้สบายดีสบายดี
จัก
โอ้ มีมาหา มาหาเสียว
บ่ให้กลายเดือนนี้แท้ๆตุจานว่าอดบ่ได้
บริกายแล้วค่อยสิไปเอาเนี่ย
รอวันศุกร์นี่ไหนเพิ่นจะไปหลับวันศุกร์นี่
วันศุกร์นี่นะ
มาฮือนี่
ป๊าดโต
มาฮือวันศุกร์ เพิ่นจะไปหลับมาเลยวันเสาร์มาฮอดเฮือนพอดี
แม่นๆ มื้อนี้ประหัสวันศุกร์
มาฮือวันศุกร์
เอาแล้ว
รอรุ่นก่อนจะไปหลับเมีย
เมืองนองบ่เซโปน
เซโปนนี่บ่ฮอดเซโปนเนาะพ่อใหญ่
อยู่เซโปน
บ่ฮอดเซโปนคืนนี่
บ่ฮอดซับ
บ่ฮอดเซโปน เขาว่าจะไปแต่เช้าก็กลับได้เพิ่นว่าจะไปตอน
แต่เมียมันนี่ซื้อหมูได้เสี่ยวมา
ปี
ซ่า
คือไปครับ เฮ็ดได้คือไปยังหมู
เอาเมียมาชื่อโมเพิ่นว่า
ว่าบัดเมียได้เมียมาอยู่นี่ว่าคันว่าข้าว เขาก็สิมา
ข้าวก็บ่แต่งพุ่นแหล้วเนาะไผสิไปเฮ็ดอยู่ในกลางพรรษานี่หมอนี่ก็ว่าไปแหละ
ไม่ดี
ออกพรรษาพรรษาจั่งค่อยแต่งเนาะ
ไป ตีเขมร
ออกพรรษาแล้วจัง
ค่อยนั่นกัน
อมแน่
เก้คนเอา
แปลงฮีต
นะ
แหละเอ้ย
ของ
แก้กล
คันว่าจะกินหมูนั่น
ไปตีเขาเห็นยังปล่อยเขาเหอะ
บ่ยากดอก
ให้เขาตีกันโลด
แต่ชื่อได้อยู่อันตัวนึงอัน
อย่าไปสนใจเขาเขมรนะ
4-5,000 บาทนี่เชียว
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ใหญ่แท้น่ะ
เดี๋ยวมาสิอำเพียง
ว่าหยอกเสียวแล้วว่าหยอกเสียว
โตฮอดโต 4-5,000ก็ใหญ่เติบเด้น่ะ
เอาแล้ว
อ่ะ
หากมันเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดฮีตเนี่ยในกลางพรรษานั่นนะคันว่าจะ
อืมแม่น
เป็นพี่เป็นน้อง
เออ
บ่แปลงฮีตของสมประ
กันดีแล้ว
ซื้อกินอะไรล่ะนั่นแหละ
การก็ ชื่อกินละล่านี่บ่นั่นดอก มันบ่มีปัญหาดอกเชียวเอ้ย
อีก2 นาทีเด้อก็ได้
บ่คือ
การถ่ายทอดสดแล้ว
อันตาพายเว้านั่นเชียว บัดกูเอาเมียนี่มึงช่อยได้งวดน้อยจักโต
อืม
ยกก็ช่อยได้อยู่กันสิ้นไปป่ามาแม่นบ่แล้ว
แม่น
อืม
เออ
ใช้รถ ทำมันจันบุญมาบ้านพังเฮงนั่น แบ่งไปชวดถ้วยไปให้หมู่ชามเทื่อแบ่งยังบ่ตอบขึ้นมาแหละย่าโลดเราว่าเฮือนนั่นอันชูแบ่งให้มันจักเทื่อเราอ่ะ
โอ
คันมันแบ่งมาเนาะ
้
โดย
อันเราแบ่งนั่นจนว่า เต็มถ้วยเนาะ
อืม
บัดแบ่งมาให้บัดพอดีน้อยๆนะคันบ่พอกินเจ้าคือแบ่งมาเราอ่ะเราบอกกันเอาเมื่อฉลาเอ้ยเราอ่ะเอาเมื่อเอาเมื่อเอาเมื่อ
แม่ แม่
คนนี้อายเนี่ยบัดนี้เราเอานะจานบุญมาคนบ้านเฮานี่
อืม
อืม
มือเดียวเชียควาย3ตัวเคยบ่
ว่า
เจ้าโคตรที่ใหม่
อันมือเดียวเนาะ
มือเดียว เจ้าโคตรใหม่ได้
แต่ว่าพลึกแท้
บ้านนี้เด้อนี่คนบ้านเฮานี่จานบุญมาพอเที่ยงคำบานี่
ป๊าด เสียควายสาม
ว่
กินแล้วแม่น
โต
า
บ่ใหม่เราน่ะกินแล้วแหละบัด
เออ
เป็นอะไร คักแล้วบ่กินน่ะจะแตกอิ่มคักเลยเนาะ
โอ้โห
เออ จะแตกอิ่มแล้วเมื่อ จะเฮือนนี่ไม่อีก
ฮะ
เออ
มาอีกควายตัวนึงอีก
ไม่ เอาควายมากินอีก
โย่
กินควายอีกเอามาให้กิน ข้าก็กินกินอยู่เบิดมือนั่น
เห็นไหม
ว่าโต
ของควาย3ตัวนั่นน่ะ โอ้ยกินยาตัวที่สองมันตีนกูอยากใส่ปากเด้ว่า
มันก็ว่าเหลือเนาะ
มาอีก
เออ
ไม่อีก
ไม่อีก
เบิด 3ตัวไล่แล้วเอาเมียผู้นี้แม่เชียงคำบานี่ผู้นี้เบิด18ตัวแต่เจ้าโคตรใหม่
ป่า
18ตัวควาย
18 โต
มันก็ว่าเหลือ
บ้านพังเฮง
ควาย
เนาะ
นี่นะอ๋อโดจานบุญมาเจ้าว่าทนธรรมดาบ่
เราก็มีควายหลายเนาะ
อืม
เอา
เลี้ยงนำกันกับเมียนี่แหล้วเนาะ
บ่ได้เอาเมื่อแต่เฮือนพ่อแม่อยู่บ้านคุณแก้วผู้ใดเขาจะเพียง
ฮะ อ๋อทุกข์จะพ่อแม่แบบนี้
นะโต
ก็นึกว่าควายแล้วเองกับเมียนะ
บ่
พลึกอีเนาะของเราเนี่ย
นี่ก็ตายเบิด
โอ
ทุกข์
้สุดยอด
แล้ว
เนาะ
ตัวนี้
แต่หมอเชียงกบาก็ตายแล้วยังแต่ลูกหลานนั่นแหละ
วันนี้ก็บ่มีหยังได้ ท้ายสุดก็จะได้จบคลิปสำนี้เด้อผู้ใดรับ
ลูกหลานก็ตายเบิดแล้วยังก็มาเคมาคาดีนี่
ชมก็อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวนำพามนเด้อ
โว้ย
ท้ายสุดที่ไปก็บ่มีหยังเด้อคำแล้วจะได้กลับบ้าน
ยังบ่เคยเห็น ผู้ที่เบิด 18 ตัวแต่จะโคตรใหม่นั่น
ปาดโต
คันกินแล้วมันจะเตะปาก เอาเขาก็มาอีก
มาอีกเนาะ
มา มาเดี๋ยวบ๊ายบาย
เฮ็ดอะไรฉัน กูฉี่ก็บ่ได้ฉี่หีอัน แม่เฒ่า ฉี่หีเมียกูมันพิษชู
ฮะ
โย
ไปอย่าง
ฮะ
เว้านั่นน่ะอาจารย์มันมานี่เว้าลีโลได้
โอ้ โห
ข่อยบ่ได้ฉี่หีเมียเจ้าได้บ่เฒ่าเอ้ย
โอ
ฮะ
ข่อยฉี่หีเมียข่อยอันเว้าอาจารย์มันมานี่
้ย
พอดีเขาจะมาอีกเนาะ
บ้านเฮาเนี่ย เขาก็ไม่นั่นแหล้วไม่ย้อนเว้าอันใด
อืม
โอ้ยพอเอาพอเฒ่าเนาะ
โอ้โห
กินอันงัวกินหยังแล้วเลยเนาะชิเมื่อแล้วฉันแล้วลูกหลานเอ้ยชิเมื่อเลยเป็นอะไรจะแตกอิ่มแล้วบ่
อ่าน
อิ่มไหมเนาะโอ้ยกูจะเตะปากมึงได้ว่ะ ไหมอีกจังว่าโอ้โห
จะว่าเบิดสามโตเนาะ
ก็ถามบ่แม่นว่าแต่เฮาในบ้านกุดแขนี่ถามรู้แหละอันคนว่า
หูจักเบิดเนาะ
ที่แม่นความเลยเสีย
หูจักเบิด
ยังรู้จักประวัติจันมันมาน่ะ
เว้าเลย
ไปเอาเมียอยู่บ้านพังเฮง
อ
เขาจืนยอม
ม พังเฮง
ไปว่าอันนั้นจันมันมาน่ะ
โอ้ไผบ่ยอมกระดักกระเดีย
บ้านนี้เด้อนี่เฮาสิเว้าชุบโตพังอันเฮาไปลิ้นเช้าอยู่นะ
เว้าง่ายๆตีบ่หลาบหน้าบ่ฟังแล้วแบบนี้เนาะ
บ่แล้วบ่ได้ย้านไผนะ
ป๊า
เรื่องใหม่นี่บ่ได้ย้านไผโลด
ดเตอะ
มันคนผู้นั้นน่ะเนาะ
เต็งแล้วไปนอนเฮือนเราของพี่น้องทั้งอันพ่อเต็งเด้
เออ
อืม
ไปนอนเฮือนเราเต็งก็ไปลิ้นเฮือนใกล้ๆหั่นแหละลิ้นผู้ชาวนั่น ลิ้นน้ำผู้ชาวนั่นน่ะแมลงมาแล้วผู้ชาวนั้นลูกน้อยดอกลูก ประมาณได้อันออกแต่กำนอน ช่องเดือนกว่านี่แหละ อยู่ในอู่นั่น
เออ
เต็งก็ไปนอนนะฮะแล้วนอนลิ้นเช้าเด้เฮือนใกล้ๆคือนี่กับเล่าเต็งนี่กับเพื่อนเรา
อื ม
ผู้ชาวก็งามเลย
เออ
ก็บอก
ผู้ชาวนั่นน่ะ
อ่า
ไกวอูไกวแล้ว ไกวอันผู้เช้านั้น ผู้เช้าอยู่ภาคอู
อืม
เบื้องนี้แม่นบ่เต็งมาอยู่ภาคนี้
อืม
ไกวมาแล้วเต็งก็จับเมียนอูนะ
อืม
จับอูบ่อยากให้มันอันนั้นน่ะจับไปยังว่าเอามันอยากถือข่อย
อา เออแผนเด้อน่ะเนาะใช้แผน
จับ ไกวมาบ่ได้จับมันตื่นมันนิดหน่อยเนาะ
เออ
มันละมานอนทำแตงแล้วบัดนี้อยากให้ผู้ชายมานอนนำเด้บัดนี้ฉันมันอยู่แต่ภาคคนละภาคอูก็ที่ไปมันบัดยาก
เออ
อูไปอยู่ตัวเองมันกับบ่ไล่มานอนนำทางนี้แล้วข่อยสบายแม่นบ่บัดนี้
อืม
มันเต็งก็บายขึ้นแล้วบัดนี้มันมานอนน
ป๊
เออ
ำหำของเพิ่นแล้วบัดนี้
าดเตอะ
อันผัวนั้นตายอัน ตกเหือ ไปช่วยนาเมื่อเช้ามาแล้วเมื่อเช้ามาแล้วไปช่วยนาเลยตก
เออ
หัวอันนาความลงใช้ดินเลยตายเลย
มันเสด็จลงเลยเนาะ
ตายเลย
สั่งเป็นเนาะ
ตายจากลูกออกแต่ท้องได้2 เดือน คนนี้เป็นคนนกทุตีนะ น้ำร้อนลวกมันออกแล้วนะ วันนี้มาได้ที่ก็ โก้ยใช่เลยเนาะ
อืม
มื้อเช้ามาแหละ มันบอกอันนั้นไอ้น้องมันมาแต่อย่ามาจากไหมเอง
อ้าว
อันผู้เช้านั่น
อ่า
อืม
มาปัดจันบุญมาเนาะผู้มันหัวหน้าน่ะ โตบ่จักบ่
อืม
หมอบักอันนี้น่ะมันมีเมียอยู่โตมันให้มันชี้ให้หยังว่าซั่นน่ะ
อ้าว
เว้านี่โลดได
โอ้โห โอ้แบบ
โอ้
เราคงเราบ่ได้อันอายไผเด้
นั้นเนาะ เอ
จันบุญมามัน
โอ้
อ
โตบ่ให้แล้วมันฉี่มันก็ฉี่แล้ว
โอ้
อ่า
มันก็มาขี่อยู่หีนั่นว่ะ
อ้าว
<laughs> เออ
โตไปใหม่มันจะน้อยละเมียมันก็ใหม่หัวโตอีกโตจักอยู่บ่อัน
อ้าว
อ่า
มันมีเมียน่ะ
มีเมียอยู่เนาะ
โตชูเฮ็ดก็ยา
โดยโดย
อันใหม่มันน่ะเลยบ่ได้ใหม่เลยก็ได้
โอ
แต่จันบุญมาเว้าให้โอ้โหเต็ง
้
<laughs>
ว่ามันชาติเชียว
ผู้นั้นแก้เป็นเนาะ
เขาบ่ได้เว้าเรื่องแก้น่ะ
<laughs> เออ รักแท้แก้แม่น
มันก็เพชรตำซองแล้วเนาะขันใหม่แล้วเนาะ
รักแท้แก้แม่น
ไปเนาะ
อืม
ไปอัน
<laughs>
ไปขวาไปหากินนะยามแลงนี่นะ
โดยโดยโดย
เออ
ไปหากินยามแลงยามอันนี้แหละ ไปแล้วรถ เรานั่น
หากินประจำเนี่ย
ไปหากินข้าวป่า
เออหากินข้าวป่า
อ๋อ
ชวนกันกับหมู่ไปบ่เคยบ่อื่นบ่ฮื้อเนี่ยไปหากินข้าวป่าไปก็ไปไปก็ไปแล้วเพิ่นเอาไปนี่
อืม
อ๋อ
มาแล้วบัดนี้ อันแม่จานว่าฉัน
อืม
แม่เชียงแม่เชียงบุญมาแม่เชียงอันนั้นแม่เชียงอันนั้นนะ
โดยโดย
แม่เชียงว่าแม่หยัง เจ้าอันเอาไก่ตัวนั้นขึ้นมาขาน ต้มให้ข่อยหน่อยเด้อว่าฉันข่อยสิไปกินข้าวป่ามื้ออื่นว่า
อืม
อ้าว
เอาแหละ
หรือว่าไปหากินอยู่ป่าบ่เนาะ
เหตุใดจะว่าไปหากินข้าวป่าว่าเอาอันนี้เอ้า
ก็ซื้อของกินมาที่บ้าน
มันบ่มีหยังกินไปฮอดสิกินได้ใช้แล้วไปกินข้าวป่า
โอ้
ว่าแล้วบัดนี้
อ๋อ
เมียก็เอาขึ้นมาก็ต้ม แล้วบัดนี้ต้มแล้วก็ ใส่กระจังเลยเนาะมื้อเช้ามา
โดยโดยโดย
มึงโตได้หยังเงินไปกินข้าวป่านี่บ่ได้หยังแล้วก็ไปหาเอาป่าพุ่นหามันบ่ได้เด้ฉันเราอ่ะ เอาบ่ได้ก็บ่ได้กินเตียงเชิญได้ต้มไก่ตัวนึงแล้วอ่ะไป
อ๋อ
เออ
ฮอดแล้วบ่ได้หยังอะลี
อ่า
มากินนั่นว่าหมูโตนั้นบ่ถือเด้อแล้วว่าหมาหมูโตนั่น
อ้าว
พอเท่านี่ก็หมา
อ้าว
อ่า
คันว่าไปกินข้าวป่าบัดบ่มีหยังมากิน
<laughs> เออ
เช้าชุกชะแตกเราอ่ะ หายเราหายที่บัดนี้
โอ
ชุกชะแตกเราไปหากินป่าอยู่บนอื่นพุ่นไม่ใช่คันว่ามากินข้าวป่าก็หามาที่แต่เฮือนเราอ่ะ
้
มีหยังก็เอามาที่มากินเราอ่ะ
อืมอืม
นี่ว่าไปกินข้าวป่าไม่ใช่ข้าวป่าไปหาชอบมึงได้ไหมนะดอนน้ำอันนั้นน่ะ
อืมอืม
คันว่ามันโตมีกินโลดว่ะ
ตายเขา
นั่นมีนั่นได้เนี่ย
เอาแล้ว
อีที่ตัวอันบ่
มีตัวอะไร
อืม
<laughs> โปดแล้วเนาะ
เพิ่นสิเว้าจั่งใดน่ะเพิ่นโทรมาสิมีเว้า
จับต้องหัวมันแล้ว
จั่งใดอีกเด้บาดนี้
คอยเว่ากินนี่มันแม่นบ่เนาะเว้ากับเที่ยวนี่ยินเนาะ
ตัวแนวใดอีกบาดนี้
เบิ่ง สิโทรกับน้องมึงเด้อให้ฟังนำกันเด้อ
โดยโดยโดย
กดโต๊ะกันกับมาโต๊ะไต
ฟังเบิ่ง
ตัวแนวใดเด้บาดนี้
โต๊ะเดียว มันสิตกกลับเลยเด้อบัดนี้
สิมาอีหลีบ่สิให้ตุจานไปรัดเอานี่
โอ้ยอย่ามันตายก่อน ทางโน้น
อ่ะหลับบ่สิหลับหรือบ่หลับโอ้
อ่ะ
ฮะ
โอ
ยังบ่ว่าง
้ แสดงว่าโทรชวนกันมาจัก
โทรชวนกันโทรชวนกันเขามันทีละโทรมาอย่าง
อ่า
ชายเจอชายอยู่กลางอากาศเนาะ
ยังบ่วาง อืม
อาจารย์บุญมานี่คันสิว่าปัญญานี่ช้ำกันกับเชียงเมียง
บอก
อืม
ขนาดปานนั้นพุ่น มือใหม่มาอีกบัดนี้เฮิงแล้วเนาะเป็นเก้ามือ10มือว่าเดือนพุ่นนี่เนาะ
โดยโดยโดย
อืม
หมู่ไปนะเฮ้ยไปหาชอกบางกินบางว่าซั่นนะ
อ๋อ
ไปบ่ส่วนของไปลิ้นนำกันก็คือเนาะเฒ่าคนเฒ่าคนเฒ่า
โดยโดยโดย
จังหวะจะ ไปหาเบิ่งบางสักคนนะเราว่าจังไปเฮาบ่ทันได้บางนะหมู่ได้หรือบ่เราว่าบ่แล้วไปหาป่าไปแล้ว
อืม
อ๋อ
โอ้ยหามันบ่ได้ก็บ่ได้กินแล้วเราว่าไปหาชื่อคนเราว่าแถวบ้านอันลางทุกเปื่อยนี่เขาได้เราว่าบางมัน
<laughs>
จะไปกินเราอ่ะจะกินข้าวป่าก็กินบาง
เออ
เช้ามากะแม่จานเลยว่าซั่น เห็นหยังอัน ไปหาเบิ่งบางอยู่แถวบ้านอลางนี่ก็เด้อเห็นหยังเอาหมู่ชวนไปกินเขาป่ากินบางว่าซั่น
เข้าป่า
เอาไปแล้วไปก็ได้บางท้องโตมาแล้ว ก็ปิ้งเด้อเราอ่ะปิ้งเมียให้ข่อยก็สิไปกินเขา ป่าน้ำหมู
กินเข้าป่า
ไปแล้วขึ้นเจาะโคนนั่นก็บ่ได้ บักรับนี่ก็บ่ได้
อืม
เอ้ามันอยู่ในใช้บางเราอ่ะ
อืม
เฮาเถือมาแล้วเราบางช่องโต
อ๋อ
เฮาไปชื่ออยู่บ้านอลางวานนี่เราอ่ะ เอาแหละจักว่ามันเป็นน้ำผู้นี้มันชักแฉนงว่าซั่น
ขี้แฉนงถืออาหารมาแต่บ้าน
ถืออาหารมาแต่บ้านบางมากินอยู่ป่า
<laughs>
เอ้า
ชาวแม่แหล้วติเราให้เนาะ
ว่านั่นน่ะมันบ่สิไปเป็นอะไรเราอ่ะ
อืม
คงเอามากินข้าวป่าเราอ่ะ
อืม
คงว่าไปหากินบางเฮายามมันบ่ได้แล้วเฮาถือมาเราอ่ะไปชื่อบางแต่วานนี่พุ่นเราอ่ะ
อ่า
ไปเบิ่งหมู่โตสิได้เราไปเบิดมื้อมื้อนั้นบ่ได้แน่ มันชีวิตของกูนี่บ่ด่าอีพ่อเฒ่าน่ะไหม พ่อเฒ่าน่ะพอสิเบิดนี่ด่าพ่อเฒ่า
อืม
โอ
อ้าว
้
ก็บ่ด่าผู้อื่นก็ดีบักหมาชี้พ่อชี้แม่แล้วมึงน่ะเป็นน้ำมึงนั่น
อ้าว
เว้ากับพ่อเฒ่าน่ะได้
เออ อ่าเจ้า
พอมันชี้อันนี้น่ะมาชื่อๆนี่
อ้าว
มึงก็หาได้ไหมหาอัน
อืม
ว่ามึงมากินข้าวป่าน่ะ แล้ว ไหม สิได้จัน จังว่าเบิดอัน งัวเบิดควาย18ตัวน่ะ
เอ
โอ้ ก็
อกับเมียพุ่นน่ะเนาะ
กับเมียผู้นี้น่ะ
ผิดลึก
อ๋อโธ่ มันง่ายบ่
อยากกินน่ะกินโลดนะเว้าง่ายๆเอ้าข้อยเลี้ยงไว้ให้เจ้าอยากกิน
จังแม่นเนาะ
ฉันเชียงเมียง
น่ะกิน เจ้าสิกินเก่งส่ำใดหั้นนะ
ฮะ
อยากกินแล้วกินรอนะ เว้า
แล้ว
เจ้าสิกินส่ำใดเออนี่นะ
หลับ
ฮัลโหล ฮัลโหล เหาะรถปั๊บนี่
เออ
ติดอยู่ห้องมันบ่ฮับอันนี้มันบ่จักแล้ว
เอ้
ความผิดมันน่ะ
ยจังแม่นศาสตร์
เป็นไดบาดนี้เนาะ
ผู้สาวแบบนี้
ฟังเด้อที่ว่ามันเครียดกับเขา
เจ็ดกับขัก
หมาบ่โทรมาเจ้า
ว่าจะนำไปหลับตา
ฮัลโหล ฮอดปั๊บ
เออ คือโทรมาซะผมหา
เอ้าก็โทรมานั่นแหละโทรมามันบ่รับ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดเป็นแนวนั้น เฮ็ดหยังเฮ็ดเป็นแนวนั้นเนาะ
เอาก็จั่วอย่างว่าจั่วได้จั่วเอาจั่วได้จั่วดีโอ้ย
เอ อ สิโทรมายั่วโทรมาอ้อยบ่เนาะตุจานเนาะ
หากค่อยขี้ข้านไปได้
อือ
เบา แฟนน้อยคันค่อยไปนี่
โดย
ไปหดเฮือนมันดึงคอแกมาก็ได้โลด ค่อยขี้ข้านอยากไป
โย่ ดึงคอแก้มาโลด
ของฮู้จักอยู่เฮือนมัน
พอได้
โว้แนวโหดแท้นี่
เอา
ข้าบ่มาจะเด้อจังไดเนาะ
ไปมันก็ ไปนะมันมานำรถอีนี่นะบ่ได้ยาก
เออ ขึ้นไปทืบเฮือน3บาทนี่มันแล่นตามก้น
เอาโอ้ย
หั่นน้อข้อยว่า
มันสิยากพี่จัง
เนาะ
นี่